สวัสดีค่ะทุกคนจำเสียงนี้ได้ไหม <laughs> Miss Phai คนเดิมค่ะมาแล้ววันนี้มีอาหารมาเสิร์ฟเยอะแยะเลยนะคะวันนี้ Miss Phai จะมาพูดบรรยายให้ความรู้เรื่อง food and drinks food and drinks นะคะเป็นอาหารและเครื่องดื่มนะคะซึ่งอยู่ในบทที่ สาม ของเรานะคะสำหรับเมนูแรกกันเลย เดี๋ยวไปที่ร้านอาหารของ Miss กันนะคะ Bamboo Restaurant นะคะยินดีต้อนรับทุกคนเมนูแรกก็คือ boiled egg boiled egg แปลว่าไข่ต้มนะคะอ่าเป็นเมนูที่ทำง่ายเวลากินก็มีประโยชน์ด้วยนะคะได้รับสารอาหารเป็นโปรตีนนั่นเองนะคะต่อไป อันนี้นะคะก็คือซอสในภาษาไทยเราก็คือน้ำจิ้มนะคะมาบวกกับคำว่า chili chili ก็คือพริกนะคะเป็นซอสพริกนะคะหรือเป็นซอสที่มีรสจัดนะคะซอสแปลว่าน้ำจิ้มนะคะในภาษาไทย ต่อไปอาหารเร่งด่วนมื้อเช้านะคะไม่ทันแล้วทำอาหารไม่ทันแล้ว อันนี้เลยแล้วกัน cornflake cornflake แปลว่าข้าวโพดอบกรอบนะคะพร้อมกินเลยแกะกล่องมา เปิดถุงมาปุ๊บ กินได้เลยหรือใครจะเพิ่มรสชาติด้วยการเติมนมสักหน่อยนะคะก็จะเข้มข้นยิ่งขึ้นนะคะต่อไป favorite favorite แปลว่าชื่นชอบแปลว่าโปรดนะคะอย่างเช่น Miss Phai ชอบกินก๋วยเตี๋ยว ก็จะพูดว่า my favorite food is noodles อย่างนี้นะคะชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะคะต่อไป นี่เธอ ฉันจะเสกเธอไม่มีทาง ชิง ลองดูไหมล่ะ เรียบร้อยกลายเป็นอาหาร ฮ่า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  <laughs> อันนี้นะคะก็จะเป็น fish and chips fish ก็คือปลา chips ก็คือประเภทมันฝรั่งแปรรูปแล้วนะคะอ่าเป็นมันฝรั่งแผ่นเป็นมันฝรั่งแท่งทอดกรอบอย่างนี้นะคะ fish and chips นะคะต่อไปดึงดึงดึงจะกินฉันไหมเธอจะกินฉันไหมฉันมีหลายรสชาติเลยอ่าอันนี้คือ French fries นะคะ French fries ก็คือ French fry ที่เราชอบกินนะคะคิดถึงจังเลยโรงเรียนมาลีเมื่อไหร่จะเปิดจะได้กิน French fry ใช่ไหม ที่ไหนก็ไม่อร่อยที่นี่อร่อยมากนะคะดึงดึงดึงจะกินรสไหน อันแรกเป็นรสดั้งเดิม เติมเกลือลงไป หรือใครชอบเผ็ดน้อยอ่า spicy เลยนะครับ กล่องสีเหลืองนะครับ หรือจะกินแบบญี่ปุ่นสักหน่อยเราก็เติมสาหร่ายลงไป กล่องที่สามเป็นสาหร่ายนะครับ เลือกเลยนะครับ สิบ บาท สิบ บาท สิบ บาท Oh, good job. That's great. Great. Great แปลว่าเยี่ยมเลย ยอดเยี่ยมนะคะ เวลาเด็กๆทำงานเรียบร้อยถูกต้องหมด Great job คุณครูชื่นชมด้วยคำว่า great job โอ้ มันเยี่ยมมากเลยนะคะอ๋อใครชีวิตใครขาดความหวาน ใครไม่มีความหวานเลย ใครต้องการความหวานเชิญทางนี้ Honey Honey ก็คือน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งจะมีรสหวานนะคะ ต่อไป อร่อยมากเลย อร่อยมากเลย โง่กุนเข้ามากินกับพวกเราไหม ไม่ละ กินคนเดียวก็ได้ ลูฟี่เงยหน้าหน่อยสิ กินคนเดียว เร็วๆเข้า Noodles Noodles บะหมี่นะคะ หรือก๋วยเตี๋ยวตระกูลเส้นทั้งหลายนะคะ เนี่ยเนี่ยเสร็จแล้วเติมหน่อย รสชาติจะได้เข้มข้นนะคะ อันนี้ก็คือ omelette omelette ไข่เจียวนั่นเองนะคะ ต่อไป Orange juice Orange juice แปลว่าน้ำผลไม้นะคะ Orange อยู่ข้างหน้าก็คือน้ำส้ม ถ้า apple juice ก็คือน้ำแอปเปิล Watermelon juice ก็คือน้ำแตงโมนะคะ เราสามารถใส่ชื่อผลไม้ลงไปหน้าคำว่า juice ได้เลยนะคะ ต่อไปอันนี้สุกแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟอร่อยทุกสีค่ะ มีประโยชน์ค่ะ มันก็คือ poached egg poached egg แปลว่าไข่ตุ๋นนั่นเอง อันนี้ก็คือไข่ทรงเครื่องนะคะ ไข่ทรงเครื่องปรุงไว้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้ไม่มีน้ำมันนะคะ รับรองกินแล้วไม่อ้วนค่ะ ว่าไงนะ ท่านพูดใหม่อีกทีสิ ผมไม่ได้ฟังเมื่อกี้นี้ คุณก็มัวแต่กินอยู่นั่นแหละ โอ้ ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นก็มันอร่อยนี่ครับ มันคือข้าวโพดคั่วนะคะ เด็กๆไม่สบายเหรอลูก หรือว่ากินอาหารยากไหม มากินอันนี้ดูนะ Porridge Porridge แปลว่าข้าวต้มนะคะ หรือไม่ก็เป็นโจ๊กก็ได้นะคะ ต่อไป ดึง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  ฉันอยากจะกิน ฉันอ้าปากกินหมดนี่เลยได้ไหม Pudding Pudding ขนมพุดดิ้งนะคะ มันจะดึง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 น่ากินน่าน่ากิน ต่อไปนะคะเมนูสุขภาพค่ะ เด็กๆไม่ชอบกินผักต้องกินสลัดนะคะ salad salad อร่อยมากนะคะ ร้าน Miss Phai ไม่แพงค่ะ สิบห้า บาท ต่อไปอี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 อันนี้ก็อร่อยนะคะ spaghetti spaghetti สปาเกตตี้นั่นเองนะคะสีสัน น่าจะเอาส้อมมาเสียบบึบแล้วก็เข้าปากสักหน่อยสินะ อืม น่ากินนะคะ โอ้ ดำปี๋เลย นี่คือ toast toast แปลว่าขนมปังปิ้งนะคะ ขนมปังปิ้ง ต่อไป อันนี้คือ yogurt yogurt ก็คือนมเปรี้ยวนั่นเองนะคะ แต่ก่อนนมเปรี้ยวมันมีแค่แบบเป็นน้ำแบบภาพที่สองนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เขาทำแบบถ้วยมาเป็นชนิดเข้มข้นกินใช้ช้อนตักกินนะคะ แล้วก็จะมีส่วนผสมของผลไม้นะคะ มีนม รสชาติอร่อยค่ะ กินทั้งหมดเลยบูมบูมเข้าปากข้ามาทั้งหมดเลยร้อยชิ้น อันนี้นะคะก็คือเป็นการถามด้วยคำถามว่า What's your favorite food? What's your favorite food? คุณชอบกินอะไรนะคะ วิธีการตอบอยู่ในกรอบสีแดงนะคะ เราจะตอบว่า My favorite food is cake ส่วนที่มันเป็นช่องว่างนะคะ ส่วนที่มันเป็นช่องว่างนักเรียนสามารถ เติมเป็นอาหารนะคะ เป็นอาหาร เพราะว่าเขาถามว่าเราชอบกินอาหารประเภทอะไร ตรงที่ว่างก็ต้องตอบเป็นอาหารนะคะอ่าเมื่อเราตอบเสร็จก็คือเลือกตอบอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เลือกตอบอย่างใดอย่างหนึ่ง ประโยคใดประโยคหนึ่ง จากนั้นเราก็อย่าลืม ถามกลับคนที่ถามเราด้วยนะคะ How's about you? How's about you ก็คือแล้วเธอล่ะชอบอะไรนะคะอ่าเขาก็จะตอบเรา เหมือนที่เราตอบ แต่ว่ารายการที่เขาชอบก็คงจะเหมือนกันบ้าง บางคนชอบกินเหมือนกัน บางคนชอบไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไป อันนี้ก็จะเป็น ดูสิ ดื่มน้ำจนตาเหลือกเลยนะคะ เปลี่ยนจากเครื่องดื่มเปลี่ยนจากอาหารเป็นเครื่องดื่มบ้าง What's your favorite drink? เราคุณชอบดื่มอะไรอ่าลุ้นเลย go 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 ท้าให้กินน้ำนะคะ My favorite drink is เราก็บอกไปว่าเครื่องดื่มที่เราชอบน่ะคืออะไรนะคะ คืออะไร เราก็จะมาเติมลงตรงนี้นะคะอ่าเช่น My favorite drink is milk. I love chocolate. I like Orange juice อย่างนี้นะคะ เป็นเครื่องดื่มนะคะที่เราจะเติมลงไป อ่า ทีนี้หลังจากที่ดูคลิปเหล่านี้เสร็จแล้วเด็กๆ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ Miss Phai จะแนบไปไว้ให้ที่ไลน์ผู้ปกครองนะคะ ขอให้เด็กๆดูอีกรอบนึงก็ได้นะคะอ่าส่วนอันนี้นะคะเป็นเมนูสำหรับเทอมสองนะคะ เทอมสองจะมีให้เราเรียนเรื่องของอาหารเพื่อสุขภาพกับคำกับอาหารประเภท junk food ก็คือเป็นอาหารขยะนะคะ อันนี้เราขึ้นหัวข้อรอเลยนะคะ เทอมสองเราจะมาเรียนกันค่ะนะขอบคุณมากนะคะ คลิปนี้จัดทำโดย Miss Phai คนเดิม แล้วก็ต้องขอบคุณ ภาพทุกภาพจาก google ดอท คอม ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้บ๊ายบายค่ะ